สวัสดีท่านผู้ฟังที่เคารพทุกๆท่าน ที่ติดตามช่องเล่าเรื่องผีผี ช่องที่นำเรื่องเล่า เกี่ยวกับวิญญาณความเชื่อ ตามเนื้อเรื่องนั้น เช่นกับคลิปนี้ก็ได้นำเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อ อีกเรื่องหนึ่ง ที่เกี่ยวกับผีผี ผีผีนั้นบางครั้งก็ให้ทั้งคุณและโทษกับผู้เป็นเจ้าของ ส่วนใหญ่ก็จะให้โทษมากกว่าคุณ ผู้เล่าจึงนำเล่าเรื่องของผี ที่มีประโยชน์กับเจ้าของ ในคลิปนี้มีชื่อเรื่องว่า ผีกะ ผีกะเป็นคำเรียกของแถบทางภาคเหนือ ส่วนใหญ่แล้วทางภาคเหนือจะเรียกผีกะ ส่วนทางภาคอีสานก็จะเรียกผีปอบ มีความเชื่อกันว่าผู้ที่เป็น ปอบหรือผีกะนั้น จะต้องเป็นคนที่มีวิชาอาคมเก่งกล้า จนกลายเป็น ปอบหรือเป็นผีกะ และความเชื่ออีกอย่างการสืบทอดจากสายเลือดของปอบ หรือผีกะนั้น ดังนั้นผู้ที่จะ เลี้ยงผีกะ นั้นถ้าผู้ดูแลให้ดี จะมีคุณมากกว่า โทษ สามารถทำให้ชีวิตร่ำรวยพอมี พอกินแถมยังช่วยในด้านความรัก ยิ่งเป็นทายาทของผีกะนั้นที่เกิดมาเป็นหญิง ยิ่งมีคนมาชอบมาหลงไหลในความงดงามของหญิงนั้น ว่ากันว่า ยิ่งตอนกลางคืน จะยิ่งงดงามเป็นพิเศษ จึงทำให้หนุ่มๆหลงไหลมาก มานักต่อนักแล้ว เรื่องมีอยู่ว่าวันหนึ่งหนุ่มเอได้มีโอกาสพบกับสาวถึงมีหน้าตางดงาม เป็นพิเศษ เป็นที่ถูกใจของหนุ่มเอ เธอมีชื่อว่าสาวบางอ่อน จึงได้พูดคุยกันตามประสาหนุ่มๆสาวๆ ผ่านไป3 วันที่หนุ่มเอไม่ได้ไปหาสาวบางอ่อน อยู่ๆในค่ำคืนหนึ่ง คืนนั้นหนุ่มเอจะเข้านอน ต้องตกใจเมื่ออยู่ๆมีนกเค้าแมวบินมาวนเวียนไปมาบางครั้งก็บินมาเกาะมอเตอร์ไซค์บ้าง แล้วอยู่ๆก็บินมาเกาะขอบเตียงนอนของหนุ่มเอ แล้วทำเสียงทำปากเหมือนจะบอกอะไรบางอย่างให้หนุ่มเอได้รับทราบ แต่หนุ่มเอก็ตกใจว่านกมาทำอะไรจึงได้ขับไล่ออกไป ผีกะหรือปอบคงให้นกเค้าแมวมาเป็นสื่อมาบอกหนุ่มให้ไปหาสาวบางออน เพราะสาวบางออนได้หลงรักหนุ่มเอ นี่ก็เป็นอีกเรื่องที่ผีกะมักจะทำคุณประโยชน์ให้กับผู้เป็นเจ้าของ สมัยนั้นจึงมีหนุ่มๆมากมายที่เกิดความกลัวกับคำว่าผี เมื่อรู้ตัวแล้วมักจะตีตัวออกห่าง เว้นแต่หนุ่มคนนั้นมีความรักจริงและปลงใจกับหญิง จึงจะสมประสงค์ เรื่องของผีกะใช่ว่าจะทำร้ายผู้คนเสมอไป ถ้าผู้เป็นเจ้าของดูแลดีเลี้ยงดี ผีกะก็จะไม่ไปทำร้ายใคร จะทำคุณประโยชน์ให้มากกว่าโทษ ดังนั้นจึงนำเรื่องผีกะมาเล่าสู่กันฟัง หวังว่าหลายท่านคงได้เจอแบบนี้มาบ้างแล้วนะ เรื่องผีกะ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องสั้นๆ ที่ทางผู้เล่านำมาเล่าสู่ให้ท่านได้รับฟังกัน หวังว่าคงให้ความสนุกสนานเป็นคติเตือนใจให้กับผู้คนที่เข้ามารับฟังว่าผีกะนั้นมีทั้งคุณและโทษ ส่วนใหญ่ใครที่ดูแลรักษามีสัจจะเลี้ยงดูให้ดี ก็จะเป็นคุณประโยชน์มากกว่าการให้โทษ จึงนำมาเล่าสู่ให้ท่านฟัง สุดท้ายก็ต้องขอขอบคุณในการติดตามช่องเล่าเรื่องผีผี ก็ฝากกดติดตามช่อง กดไลค์ กดแชร์ กดรูปกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องเล่าสนุกๆตอนต่อไป สำหรับเรื่องนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีทุกท่าน